สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เริ่มกันที่ part คนโสดกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดฝั่งคุณนะคะ King of Cups สาม ดาบ Queen of Wands นะคะ King of Swords แล้วก็ Knight of Pentacles ชาวธาตุไฟและชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นธาตุน้ำด้วยนะคะ เมษสิงห์หรือธนู กุมภ์เมถุนหรือตุลย์ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คุณมีเกณฑ์ คือความรู้สึกของคุณน่ะหรือสถานการณ์น่ะ จะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟสักหน่อยในช่วงนี้ เซนซิทีฟอ่อนไหวง่ายนะคะ เรื่องหนึ่ง คือคนใหม่ที่เข้ามา อีกเรื่องหนึ่งก็คือบางคนในที่นี้ยังมีเรื่องราวฝังใจอยู่กับใครบางคน นะคะ ในอดีตมันจะเป็นคนรักเก่า คนคุยเก่า หรือคนที่คุณรู้สึกกับเขาอย่างเช่นแอบรักแอบชอบก็ตามนะคะ จะมีเรื่องราวเซนซิทีฟที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันจุกๆนิดนึงอาจจะเป็น energy ที่ ไม่ค่อยดีเข้ามาสักหน่อย นะคะ แต่ถ้าคุณมองข้าม จุดๆนั้นไปอ่ะ มันยังมีอีกคนนึงนะ ที่เขาอยากจะมอบ energy ที่ดีให้กับคุณ หรือความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เข้ามาจีบ เข้ามาชอบ และอยากทำความรู้จักกับคุณนั่นเอง นะคะ ต่อไปเราขอดูคนในใจคุณละกันนะคะ ที่เป็นสามดาบของคุณเนี่ย สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สามถ้วยนะคะ High Priestess นะคะ King of Wands Tower โอ้โห แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ชาวธาตุไฟ ธาตุดิน ค่อนข้างเด่นต่อเขา จะเป็นตัวเขาเอง หรือคนที่เขาดีด้วยก็ตามนะคะ เมษสิงห์หรือธนู มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เขาพบเจอกับสถานการณ์ความรักที่เป็น third party นะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องราวของความลับนะคะ หรือคุยกันแบบความลับ หรือแอบทำอะไรลับหลังอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่สถานการณ์ตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะโป๊ะแตกได้นะคะ หรือความลับจะถูกเปิดเผย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความลับในฝั่งเขา หรือความลับในฝั่งของคนคุยเขาก็ตาม นะคะ ต่อไป ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมในฝั่งของคุณนะคะ การไกล่เกลี่ย การเรียกร้องเพื่อนนะคะ แล้วก็สมาธินะคะ จากไพ่ดูเหมือนตัวคุณน่ะ ถ้าคนใหม่จะเข้ามาคุณอาจจะรับเขาในลักษณะของความเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่อยากเปิดเขาในลักษณะที่จะเป็นแฟนกันหรือการจีบกันเบอร์นั้น คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำใจของคุณให้เป็นการพักผ่อน นะคะ เป็นการพักผ่อน เป็นการพักใจ คุณเหนื่อยจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือเหนื่อยกับความรู้สึกกับคนในใจของคุณมาค่อนข้างเยอะแหละนะคะ เพราะ เพราะอาจจะทำอะไรไม่ได้ อาจจะเคลียร์อะไรไม่ได้มากมายนะคะ สิ่งที่มันติดอยู่ในใจเกี่ยวกับคนในใจของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพักใจมากกว่า อยากจะอยู่อย่างสงบ ไม่อยากที่จะรับเรื่องราวอะไรเข้ามาเท่าไหร่ นะคะ ฝั่งคนในใจล่ะคะ สถานการณ์เพิ่มเติมของเขาช่วยเหลือ โอ้โห ดูเหมือนเขาต้องการความช่วยเหลือนะ เพราะมันโป๊ะแตกอย่างหยุด หยุดไม่อยู่จริงๆนะคะ งานงอกกันเลยทีเดียวนะคะ ไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์อาจจะหยุดชะงัก นะคะ หยุดชะงักหรือเบรกก็คือ แยกย้ายนะคะ อาจจะสานต่อหรือประคองความสัมพันธ์ไปค่อนข้างยากนะคะ ในความสัมพันธ์ของเขา ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ คนในใจคนเนี้ยนะคะ Magician ห้าดาบ มองว่านะ เขาเป็น คนในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยเก่าหรือคนรักเก่าก็แล้วแต่เคยมีอดีตที่อาจจะเจ็บปวดกันมาก่อนนะคะ แต่คนคนนี้ ถามว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณไหมมี และมีโอกาสที่อาจจะวนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ด้วยเรื่องนั้นแหละ ที่เขาจะมีการจบความสัมพันธ์กับตัวเลือกหรือคนคุยที่เขามีหรือความสัมพันธ์ที่เขามีนะคะ แล้วเขาก็จะ เข้ามาขอโอกาสหรืออยากจะเริ่มต้นบางอย่างกับคุณ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงเนื่องจากว่ามันยังเป็น ฟีลลิ่งหรือความรู้สึกที่ ที่มันยังไม่ถึงขั้นของความจริงจังอะ มันยังเป็นฟีลแบบเจ้าชู้เข้ามาเล่นๆเข้ามาแบบ อืม เหมือนพักใจนิดนึงอาจจะฟังดู ไม่โอเคสำหรับบางคนนะคะ แต่หน้าไพ่มันเป็นฟีลลิ่งที่ ถ้ามุฟไปที่คนใหม่ได้ก็มองว่าโอเคกว่านะ อืม พูดอย่างนี้ละกันนะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา เจ็ดเหรียญ ยังคงคิดถึงเขา บางคนยังส่องอยู่ แต่มันเป็นความคิดถึงที่ก็เจ็บปวดนะ เพราะว่าคุณอาจจะถูกทำร้ายจิตใจจากคนคนนี้มาค่อนข้างเยอะนะ อาจจะถูกหักหลังนอกใจนะคะ อะไรต่างๆก็แล้วแต่ แต่คุณยังมีความหวังว่าวันหนึ่งถ้าเขากลับมา ก็คงจะ ก็คงจะดีนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะรักซ้อนก็คงจะเจ็บอีกนะ คุณก็มีความกลัวเหมือนกันนะ แล้วหวังว่าถ้าเขากลับมามันคงจะไม่มีเรื่องของรักซ้อน การนอกใจหรืออะไรที่มันจะทำร้ายจิตใจคุณแบบลักษณะนั้นอีก นะคะ ต่อไปไปต่อกันที่บทสรุป แปดไม้เท้านะคะ บอกเลยว่าคนใหม่ก็ฮอตนะคะ คนใหม่ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แย่เลย แต่คุณอาจจะวางเขาในลักษณะของเพื่อนนะสิ นะคะ จะวางเขาในลักษณะของเพื่อน ส่วนคนเก่าหรือคนในใจก็มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมามีการสื่อสาร พูดคุยกันนะคะ คุ้มค่าที่จะรอนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าคุ้มค่าที่จะรอคนคนเนี้ย คนเก่าเนี่ยนะคะ คุ้มค่าที่จะรอ แต่ไพ่ขึ้นมาเตือนว่า เฮ้ย เธอ เธอจะต้องรักตัวเองบ้างนะ เธอต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ต่อให้เรารักเขาแค่ไหน รู้สึกดีกับเขาแค่ไหน อย่าลืมสิ่งที่เราเจ็บปวดมานะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวตนเขา ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนใครได้ นอกจากตัวเขาต้องการจะเปลี่ยนตัวเอง นะคะ อืม เหมือนไพ่อยากเชียร์คุณในการเปิดใจให้กับคนใหม่ แต่อย่างไรก็ตามไม่มีใครบังคับใจใครได้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากเปิดใจก็ไม่เป็นไร วางคนใหม่ในลักษณะของความเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้ แต่ขอให้แค่คุณนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าคนเก่ากลับมาเนาะ โอเคค่ะ พาร์ทคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย นะคะ ไพ่ในฝั่งคุณ The World เจ็ดถ้วย โอ้โห บอกเลยนะคะว่า คนปัจจุบันก็เลิศ คนใหม่ก็จุกจุกนะคะ เอ็ม คุณนี่เป็นฟีลแบบ The Empress เลย ฉันถูกเติมเต็ม ฉันสมบูรณ์นะคะ ฉันมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ มีความรักเข้ามาเติมเต็ม ทั้งคนปัจจุบัน แล้วก็ตัวเลือกที่เข้ามาด้วยนะคะ แต่ระมัดระวังนะคะ ช่วงปลายไตรมาสอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาทำให้คุณจะต้องมานั่งเคลียร์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ เป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ และคุณก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือปัญหาตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับปีใหม่คุณเริ่มต้นมาอย่างเลิศๆเลยทีเดียวเชียวนะคะ เริ่มต้นใหม่อย่างแบบ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากนะคะ ต่อไปเรามาดูฝั่งคนคุย คนคุยของคุณนะคะ สถานการณ์ความรัก หกไม้เท้า ห้าดาบ สิบดาบ Nine of Cups นะคะ แล้วก็ The Fool อืม ฝั่งคนคุยที่เด่นของคุณนะคะ เขายอมที่จะ ตัด นะคะ ตัดเนื้อตัวเอง ไม่ ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่เป็นการตัดตัวเลือกนะคะ ตัดตัวเลือก เขาเองก็มีตัวเลือกมาก่อนหน้านี้ แต่เขาเลือกที่จะตัดตัวเลือกตรงนั้นทิ้ง นะ เพื่อที่จะ เลือกคุณนะคะ เลือกคุณ เพราะเขาชัดเจนละ เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่า ปีนี้เขาอยากที่จะมีเป้าหมายใหม่ เป้าหมายที่มันชัดเจนนะ หนึ่งก็คือเรื่องราวของความรักหรือความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองก็เสียดายนะ ตัวเขาเองก็เสียดายนะคะ คนคนนั้น แต่เขาเองก็ไม่อยากที่จะทำร้ายใจคุณไง อืม ไม่อยากที่จะทำร้ายใจคุณ แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบ คือในเมื่อเขาตั้งเป้าหมายแล้วอะว่าเขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เขาก็จะเริ่มต้นจากตัวเขาเอง แต่หารู้ไหมว่าในฝั่งของคุณนั้น ก็มีตัวเลือกอยู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังไม่ ไม่ได้เป็น feeling ที่แบบอยากจะตัดใครออกไปไงนะคะ อืม ขยายกันสักหน่อย ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณกับเขานิดนึงนะคะ blessing ประทานพรเห็นไหม ไพ่โชคลาภด้วยมีโอกาสที่จะได้แบบลาภลงลาภลอยต่างๆ แจ็คพอตนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ที่ถูกใจด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่คนคุยปัจจุบันอย่างเดียวนะคะ เตรียมพร้อมรับอะไรแบบความกิ๊บเก๋ยูเรกาในชีวิตของคุณในต้นปีได้เลยนะคะ ฝั่งเขาล่ะคะ ไพ่คุณขึ้นดีนะ ฝั่งเขาหุ่นเชิด กลยุทธ์ สมาธิ apology อืม นะคะ เหมือนเขาเองก็รู้สึกผิดอะเนาะ ต่อตัวเลือกที่เขาตัดออกอะนะคะ ตัวเลือกที่เขาเลือกที่จะตัดทิ้งไปนะคะ แล้วเลือกที่จะไปต่อกับคุณ แต่เขาก็ไม่ได้แบบโหอะไรก็แบบยอมคุณไปหมดทุกอย่างนะ ตัวเขาเองก็ดูจะมีกลยุทธ์หรือมีการวางแผนนะคะ วางแผน วางแผนการในการที่จะ เอ่อ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ที่จะสานต่อความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการแบบ control ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาที่จะ control คุณหรือตัว ตัว เอ่อ ตัวเขาที่จะถูก control ก็ตามนะคะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ คนคุยคนนี้ ห้าดาบ High Priestess เนี่ยเห็นไหม เขาเลือกที่จะตัดใครบางคนเพื่อคุณ และเขาก็ไม่ต้องการให้มีอะไรแบบเคลือบแคลงใจนะคะ ต้องการความสัมพันธ์ที่มันจะชัดเจนนะ เดี๋ยวอีกใบหนึ่ง ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แต่เขาก็รู้แหละ เขาก็แอบเคลือบแคลงใจว่าคุณอาจจะ คือคุณมีเสน่ห์อะ คือเขารู้ว่าคุณเป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาก็คิดว่าเขาคงจะมีคนเข้ามาบ้าง อันเนี้ยอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ แล้วเขาอยากที่จะแบบกระจ่างแจ้งชัดเจนให้คุณได้เห็นว่าโอเคเขามีคุณคนเดียวนะ เขาแบบไม่มีใคร เขาพร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณนะ แต่ที่เหลือก็คืออยู่ที่คุณแหละนะคะ ว่าจะยังไงกับเขา ทีนี้ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ The World สี่ อืม เป็นฟีลกักอะ กัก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 นะคะ กัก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 อยากเก็บเอาไว้ ยังไม่อยากตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ โดยแท้หรือเลือกใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะเรายังรู้สึกว่าเรายังแบบ happy กับชีวิตอะ อืม เรายังแบบ happy กับชีวิตยังได้รับการเติมเต็ม ไม่ว่าจะเป็นจากคนคนนี้หรือตัวเลือกอื่นๆก็แล้วแต่ แต่ถามว่าคนคนนี้เขามีอะไรแย่ในสายตาคุณไหม ก็บอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้แย่นะ เขาก็เป็นคนที่ดูดีในสายตาคุณ มันจะเป็นหลายๆอย่างนะคะ หรือการ treat จากเขา การดูแลจากเขา การพูดคุย หรือการใช้เวลาต่างๆ ที่เขามีกับคุณนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็มีความสุข คุณก็ happy กับตรงนี้นะ มันก็ไม่ได้มีข้อแย่เลยนะคะ จากความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา นะคะ มันก็ดูดีนะ แต่ด้วยความที่เราอาจจะยังแบบสนุกกับชีวิตอยู่ก็ได้นะคะ อืม ก็เลยอาจจะเป็นจุดที่เรายัง ยังไม่โฟกัสในเรื่องของการ commitment แต่อย่างไรก็ตามไพ่ก็สลับกันได้ระหว่างตัวคุณแล้วก็คนคุยนะคะ บอกเสมอ โอเค บทสรุป สาม เหรียญนะคะ แปด ไม้เท้าสิบถ้วย เห็นไหม ว่าคุณค่อนข้างได้รับการเติมเต็มอย่างดีนะคะ เอ่อ การสื่อสารเนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะคะ สัปดาห์อย่างสนุกสนานนะคะ สี่ถ้วยอาจจะมีเรื่องที่ขุ่นเคืองใจบ้างในช่วงของปลายไตรมาส แต่อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นแค่ปัญหากระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ไม่ได้กระทบต่อความสุขของคุณที่จะได้รับในช่วงนี้ Chemistry Reconciliation หนึ่งในนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่า วนเวียนเข้ามาด้วยนะคะ หรือใครที่มีปัญหากับคนคุยก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะได้รับการเคลียร์ใจปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีใช้เวลาที่ดี แสดงออกความรักให้แก่กันและกันรับเต็มที่ให้เต็มที่ โอ้โห ค่อนข้างเลิศนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพฤษภก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ในฝั่งของคุณ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ Queen of Pentacles Queen of Cups แปดไม้เท้า โอ้โห แต่กับคนมีคู่นี่ค่อนข้าง ค่อนข้างจะนิดหนึ่งนะคะ ตึงๆนิดหนึ่งนะ เอ่อ energy ชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่น หรือมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ มังกร พฤษภ หรือกันย์ มีนกรกฎหรือพิจิกนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้ในความมั่นคงนะคะ หรือไพ่ที่เป็นตัวตนของคุณนะคะ ดินน่ะที่มันเต็มไปด้วยน้ำมันอาจจะมีความแบบ เขาเรียกว่า เอ่อ มันอาจจะไม่มั่นคงเท่าเดิมนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกต่างๆก็ตามนะคะ ที่ถูกกระทบเข้ามานะคะ ความหวั่นไหวนะคะ อาจจะบางคนจะมีในเรื่องดราม่านะคะ แล้วก็อาจจะไปลงในที่ เอ่อ การสื่อสารนะคะ การสื่อสารการพูดคุย หรือบางคนอาจจะต้องไปโฟกัสที่งาน แล้วฉันจะต้องมารีบปั่นงานต่อ ดังนั้นการที่จะให้ความสำคัญกับคนรักนะคะ หรือให้เวลากับคนรักในช่วง เอ่อ หลังปีใหม่เนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่มีความห่างในช่วง เอ่อ สิบถึงสิบห้า นะคะ จะมีความห่างเกิดขึ้นกับคนรักนิดหนึ่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวคุณค่อนข้างตึงอ่ะ คุณจะต้องมีการแบบจัดแจงหรือจัดการเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับความรัก เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มในฝั่งเขาว่ามีแรงกระตุ้นอะไร หรือปัจจัยอะไรเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะ ฝั่งเขานะคะ ไพ่ Page of Wands Hermit Hangman เป็นความเหงานะ เป็นความเหงา การไม่ได้รับการเติมเต็ม แล้วก็มีความคิดเยอะนะคะ ความคิดบางอย่างที่มันยังติดอยู่ในใจ ติดอยู่ในความคิดของเขา และด้วยท่าทีที่ค่อนข้างนิ่งในฝั่งเขาด้วยนะคะ เห็นไหมว่าปัญหาของการสื่อสาร จะมีคำพูดของเขา นะคะ ที่ดูดุ ดูแข็ง ดูไม่อ่อนโยนเหมือนเดิม นะคะ ท่าทีของเขาดูจะ เหมือน ถ้าก่อนหน้านี้สมมุตินะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าก่อนหน้านี้เขาอาจจะพึ่งพาคุณนะคะ อะไรอะไรก็คือคุณไปหมดนะคะ ปรึกษาคุณถามไถ่คุณโน่นนั่นนี่หรือมีความอ่อนหวานบอกเลยว่าในช่วง ไตรมาสนี้ค่ะ ตามคำทำนายเนาะ หนึ่งถึงสิบห้า นี้ เขาจะมีความนิ่งขึ้น มีความนิ่งขึ้น มีความเก็บมากขึ้น มีความคิดเยอะขึ้น มีความปลีกวิเวกออกมามากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่า อยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้นนะ อืม อยู่ได้เมื่อไหร่ที่คนนึงอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีเราก็ได้ มันเป็นการที่ความแคร์หรือความรักมันก็จะเฟดลงไปเช่นกันนะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณนะคะ จะได้รับการเรียกร้องจากฝั่งของเขา นะคะ งานงอกอย่างที่บอก มันจะเป็นเรื่องงานด้วยที่ต้องมารีบปั่นงานนะคะ งานงอกในอีก อีก อีกความหมายหนึ่งก็คือ โอ้ปัญหาเข้ามาอีกละ เพิ่งดีๆได้ไม่นาน เอาปัญหาเข้ามาอีกแล้ว ความง้องแง้ง ความดราม่าอะไรเข้ามาอีกแล้ว เราก็พยายามที่จะทำดีให้เขาแบบ ให้เขาแบบเข้าใจใน ใน ใน ในตัวเรา หรือ ทำดีให้เขาเก็ตอะ ให้ทุกอย่างมันไม่เป็นปัญหานะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยัง ยังมีอะไรให้คุณแบบปวดหัว ทั้งเรื่องปัจจัยภายนอกด้วย แล้วก็ปัจจัยของความสัมพันธ์ด้วย ฝั่งของเขาล่ะค่ะ ช่วง เอ่อ ดวงชะตา หุ่นเชิด การ control นะคะ เขารู้สึกว่าหลายๆอย่างที่คุณเป็นในช่วงนี้ มันไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจเขาเท่าไหร่ นะคะ เขาแอบหาหลักฐานด้วยซ้ำว่าคุณนอกใจเขาไหม คุณแอบทำอะไรไม่ดีลับหลังเขาหรือเปล่า อย่างที่บอกนะคะว่าไพ่ Strength อย่างที่บอกว่าเขาสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไพ่ Self Love คือเขารักตัวเองมากขึ้น เขาโฟกัสที่ตัวเขาเองมากขึ้น นะคะ เหมือนเขาแคร์ตัวเองมากขึ้นนะ จนกลายเป็นว่าเขาจะแคร์เราน้อย เอ่อ น้อยลงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่เขามีให้กับเรานั้นอาจจะเฟดลงไป นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง ห้าดาบ เขารู้สึกเหมือนคุณ คุณลืมเขาอะ คุณไม่แคร์เขา คุณลืมเขา คุณไม่สนใจเขา เห็นไหม แต่เขาเลือกที่จะนิ่ง หรือเลือกที่จะเงียบ หรือเลือกที่จะแบบ อยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ปลีกวิเวกออกมา เป็นคล้ายๆสงครามเย็นก่อนนะคะ เป็นในลักษณะของสงครามเย็นก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่คุณยังรู้สึกว่า ยังไม่ได้มี reaction อะไรกับเขามาก พอนะคะ ก็จะกลายเป็นสงครามที่ เป็นปากเสียง หรือเป็นการพูด หรือเป็นการสื่อสารออกมาโดยตรงจากฝั่งของเขา นะคะ ต่อไปคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา ถ้าบอกว่าเขายังรักไหมยังรักแหละ แต่ว่ามันก็ fade ลงไปเยอะนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะ ฝั่งคุณนะคะ Nine of Wands Chariot อุ้ย Hierophant คุณยังแคร์เขานะ คุณยังรักเขานะ คุณยังอยากเติมเต็มเขานะ คือ energy ดูสิ energy ความรู้สึกอะ ฝั่งคุณกับฝั่งเขาเนี่ยมันค่อนข้างต่าง คนนึงจะนอยอีกคนนึงก็ยังรู้สึกอยู่ แต่ แต่ก็คิดไง แต่ก็คิดว่าอีกคนนึงก็ยัง ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรอะ นึกออกไหม เราก็แค่คิดว่าเขาก็คงจะอยากที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่กับโมเมนต์ตัวเอง พักผ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ คือความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นการแสดงออกความรักที่ไม่ได้หวือหวามากอะ จนเราอาจจะคิดไปว่าเขาคงไม่มีปัญหาอะไร จนสุดท้าย ไอ้คนที่เก็บอะค่ะ มันก็เก็บเก็บเก็บจนระเบิดออก อืม นี่คือ นี่คือการที่เลือกที่จะเก็บ เลือกที่จะไม่เคลียร์กันตั้งแต่ต้น อืม แล้วมันระเบิดออกทีเดียวก็กลายเป็น ต้องมานั่งแก้กันโดยลักษณะที่ อีกคนนึงอาจจะไม่รู้เลยว่า ว่าคนที่เงียบแล้วก็เก็บอะ เขาเก็บอะไรอยู่บ้าง เขาคิดอะไรอยู่บ้าง แล้วมีปัญหาอะไรในใจอยู่บ้าง นึกออกไหม นะคะ โอเค บทสรุป สิบถ้วยนะคะ โอเค อืม ความสนใจ ความใส่ใจนะคะ ไม่ใช่แค่ช่วงปีใหม่หรือสถานการณ์นะ ยิงยาวไปสักสิบห้าวันเนี้ย จะต้องเติมเต็ม จะต้องใส่ใจ ต้องแคร์ถามไถ่เขาบ้างว่าเขาคิดอะไรอยู่ หรือเขารู้สึกยังไง เขาจะไปไหนยังไง ก็คือมีการถามไถ่หรือมีการแบบ แคร์ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของการแสดงออกให้มากขึ้นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัวเราก็จะแอบตึงนิดนึงนะคะ ต้องรับมือกับความแข็งของเขา นะ ความแข็งหรือความแบบ จากที่เคยยอม ตอนนี้อาจจะเลือกที่จะไม่ค่อยจะยอมคุณ อย่างที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ไพ่สลับกันได้นะ โอเค ข่าวดี ฝันร้ายนะคะ แล้วก็โอเคนะคะ ถ้าหากว่าคุณสามารถ ปรับ นะคะ เห็นแล้วแหละว่า มันแนวทางมันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ ดังนั้นเราก็เลี่ยงนะคะ ดูดวงดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง อันไหนที่ขึ้นมาเตือน เราก็เลี่ยง อันไหนที่ทำแล้วดี เราก็ทำเท่านั้นเองนะคะ follow ในสิ่งนั้น express ได้เลยเห็นไหมว่าการแสดงออกความรักนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเปิดใจคุยกัน แต่ลักษณะการเปิดใจมันจะมาในจุดที่ระเบิดออกแล้วอะ เก็บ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 จนไม่ไหวแล้วก็พูดออกมา ซึ่งตอนนั้นมันอาจจะช้าเกินกว่าที่เราจะเลือกที่จะเปิดใจกันตั้งแต่เนิ่นๆหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ